สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่วัดตาเจี่ยหรือวัดราษฎร์บำรุงนะคะ จะมาไหว้หลวงปู่เดินหนอิเกสาโร พร้อมกับจะบอกการถวายของหลวงปู่เกสาโรว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่ของที่สามารถนำถวายท่านได้นะคะหนึ่งนะคะมีธูปดำห้าดอกหรือธูปเนี้ยหรือเป็นธูปแขกก็ได้นะคะ หรือใช้ธูปธรรมดา ขนมที่ถวายหลวงปู่เดินหนนะคะ คือขนมตะโก้เผือก ตะโก้แห้วนะคะ ขนมดอกสโหน โกแล้วก็เรียกบวชเผือกบวชขนุนนะคะ แล้วก็ดอกไม้ที่ถวายหลวงปู่เดินหนก็คือ ดอกมะลิดอกแก้วดอกจำปี ดอกจำปาและดอกไม้อื่นๆ เว้นดอกพับพึงห้ามถวายนะคะ และก็เนื้อสิบอย่างตามพระวินัยของพระสงฆ์ก็ห้ามถวายหลวงปู่นะคะ ของหมักดองปลาร้าดองห้ามถวายหลวงปู่นะคะ และก็หลวงปู่ไม่ฉันหมากหรือหรือสูบบุหรี่นะคะ การไหว้หลวงปู่เดินหนนะคะ ก็เป็นสิริมงคล ได้หาข้อมูลมาจากหนังสือ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธานะคะ ของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ